ก็สวัสดีผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะ ก็ส่วนใหญ่แล้วคณะครุศาสตร์เนี่ยเราก็จะ พัฒนาในส่วนของทักษะนะคะ โดยเรามีสองกลุ่ม เพราะเรามีอสบด้วย ก็จะเป็นเรื่องของครูกับเรื่องของ เอ่อ วิชาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพัฒนาควบคู่กันไป โดย โดยตัวเองเนี่ยสอนอยู่อย่างในสาขาคอมพิวเตอร์เนี่ย เราก็บอกเลยว่าเด็กของเราเนี่ยไม่ได้ไปสายครูซะทุกคนนะ บางคนก็ไปประกอบอาชีพนะคะ ในส่วนของเอกชน เขียนโปรแกรมเป็นนักพัฒนาระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง เวลาเราจะพัฒนาเด็กของเราเนี่ย เราก็อย่างแรกเลยคือความเป็นครูใช่ไหมคะ เราจะพัฒนาเขาแค่ เอ่อ เขียนโครงการเป็น โครงการสอนเป็น มันก็ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเราดูตลาดหรืออย่างตัวเองไปนิเทศเนี่ยจะเห็นเลยว่า บางครั้งการเขียนโครงการเนี่ย สอนหรือแผนการสอนเนี่ยมาทีหลัง อย่างแรกเลยที่ทางโรงเรียนต้องการคือทักษะ คุณสอนได้ไหม คุณไปสอน คุณสามารถสอนเด็กเขาได้ไหม ควบคุมชั้นเรียนได้ไหม อะไรพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแต่เด็กของเราเนี่ย เอ่อ ช่วงที่เขามีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรเนี่ย ทำให้เด็กเราได้ไปสังเกตการสอน แล้วก็ได้ไป ทดสอบนะ เหมือนฝึก ฝึกสอนด้วย มันก็เลยเป็นประสบการณ์เขา ทำให้เขาได้เห็นว่าเขาสามารถที่จะควบคุมชั้นเรียนยังไง แล้วก็ เอ่อ จะทำการสอนอย่างไร นำเสนออย่างไร ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นรูปแบบวิธีการต่างๆที่เขาจะต้องนำ นำไปสอนเป็นพวกเทคนิคอะนะคะ เทคนิคการสอนต่างๆ ส่วนใหญ่แล้ว เอ่อ ตัวเองเนี่ยก็จะฝึกเด็กของตัวเองก็คือ หนึ่ง การเขียนแผนแหละ คุณต้องเขียนเป็น ต้องเข้าใจแผน เอ่อ แผนเนี่ย มันก็ไม่ได้เขียนเหมือนของมหาลัยเรานะ ของมหาลัยเราเนี่ยคือจะเห็นเขียนเป็นลักษณะรายวิชาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กเขียนแผนการสอนออกไปข้างนอก สพท.เขาก็จะมีแผนการจัดการเรียนรู้อีกแบบนึง เอ่อ สช.ก็จะเป็นอีกแบบนึง การศึกษาพิเศษก็จะอีกแบบนึง การศึกษาพิเศษเนี่ยจะมีสองแบบเลยนะคะ ก็คือ เอ่อ อี พี กับ ไอ พี คือเด็กพิเศษ เด็กพิการแต่ละด้าน การเขียนจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างตัวเองอ่ะเคยได้สอนทั้งปบัณฑิต แล้วก็เด็กของเรานะคะ ก็เลยต้องจับพวกนี้มาบริหาร แล้วก็สอนเขาให้รู้ว่า ถ้าเรายึดหลักแผนการสอนของโครงการสอนของมหาลัยนะคะ คุณก็ต้องรู้ว่าอะไรคืออะไร ตรงไหนคือจุดประสงค์การสอนที่เป็นจุดประสงค์ทั่วไป จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม พอไปเขียนในแผนที่เป็นแบบฟอร์มของแต่ละสถานศึกษาแต่ละสังกัดเนี่ย คุณจะได้ใส่ให้ถูกที่ถูกทาง อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามสอนเขา แล้วก็ให้เขาเข้าใจในบริบทหรือเนื้อหาในจุดที่จะเขียนนะคะ ส่วนเรื่องของการฝึกทักษะเขาเนี่ย เราก็พยายามให้เขาได้ present ได้สอน ให้เอาวิชามาเลยดึงมาหนึ่งวิชา ดึงมาหนึ่งแผนแล้วมาเขียน นะคะ ให้อย่างน้อยเนี่ยคุณสามารถเขียนกำหนดแผนการสอนได้ เรื่องเนื้อหาเราแทบไม่ต้องแตะ เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะได้เนื้อหาใช่ไหมคะ เขาจะเอาเนื้อหามาใส่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเขาแบ่งหน่วยเรียนไม่เป็น ไม่รู้ว่าหน่วยเรียนจะไปเอามาจากตรงไหน แบ่งบทเรียนไม่เป็น หัวข้อไม่เป็น อันเนี้ยคือเกิดปัญหาแน่นอน ถ้าเราทำให้เขารู้ เขาเข้าใจ ต่อให้มาอีกกี่สิบแผน ต่อให้ฟอร์มแบบไหนเขาก็สามารถทำได้ นะคะ อันนี้ในส่วนของเด็กที่เป็นสายครุศาสตร์จริงๆ งั้นก็ช่วงหลังๆก็จะพัฒนาเขาในเรื่องของการได้ฝึก การได้โต้ตอบ การได้สอน หรือบางทีตัวเองได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรเนี่ย เราก็จะเกริ่นทีแรก และเราก็จะเอาเด็กของเราเนี่ยไปฝึก อ่ะ ลองไปสอนดูซิเนื้อหา คุณลองเตรียมเนื้อหา เราให้เขาเตรียมเนื้อหาเลยค่ะว่า ถ้าหัวข้อเนี่ยเราจะพูดเรื่องนี้ คุณต้องเตรียมหัวข้ออะไร แบ่งเป็น section กัน แล้วก็ฝึกให้เขาพูดให้เขาสอน นะคะ สอนแม้กระทั่งคนที่เป็นครูนะคะ นักเรียนนะคะ ประถมมัธยมเนี่ย ฝึกเขาหมดเลย ให้ให้เขาได้ ได้ ได้ทำตรงนี้นะคะ อันนี้คือในส่วนของการเป็นครูนะคะ ส่วนในสายที่เป็นอาชีพนะคะ ที่เรามีเด็กอสวด้วยนะคะ ในของครุศาสตร์ หรือเด็กครุศาสตร์เองที่ไม่ได้ไปเป็นครูเงี้ย เราก็จะฝึก เพราะว่าเราจะมีวิชาสหกิจศึกษา ซึ่งเป็นวิชาที่เขาจะต้องออกฝึกงาน นะคะ อันนี้เราก็จะมีการปูพื้นฐาน โดยแต่ละสาขาเขาก็จะปูพื้นฐาน เอ่อ ที่สำคัญสำหรับเด็กใน ในแต่ละสาขาให้เด็กได้เรียนรู้เครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็สามารถหยิบจับเป็น แล้วก็ทำเป็น เนี่ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่แล้วของเราใน ในคณะเราก็จะช่วยๆกัน หรือบางทีก็จะมีแบบ เอ่อ อาจารย์ช่วย ช่วยมาตรงนี้หน่อย อาจารย์ถนัดด้านนี้ อาจารย์ช่วยไปสอนเด็กกลุ่มนี้หน่อย ด้านนี้ ด้านนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ ก็จะเป็นลักษณะคือช่วยๆกัน นะคะ เพราะฉะนั้นการทำ เค เอ็ม เนี่ย เอ่อ จริงๆตัวเองก็ทำมา มานานแล้วนะคะ แล้วก็ ยุติไปก็คือ อาจจะไปหาอะไรใหม่ๆทำนะคะ ช่วง ช่วงหลังก็ไปทำงานเกี่ยวกับของสกอ.เป็นครูพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ ได้เอาเด็กออกไปฝึก ทั้งฝึกสอนแล้วก็ เอ่อ ฝึกอาชีพนะคะ มันก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ทุกๆสาขา ค่ะ ก็ยินดีค่ะ มีอะไรถามไหมคะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ขออนุญาตถามค่ะรายวิชาที่เลือกอะค่ะมาให้เด็กอ่าทำอ่าหน่วยเรียนหรือบทเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราเลือกจากรายวิชาเอ่อในโรงเรียนหรือว่ารายวิชาจากอะไรอะคะ
ถ้าเป็นเด็กที่เอ่อจะต้องออกฝึกสอนนะคะ เขาจะมีสถานที่ที่เขาไปดิวไปติดต่อไว้แล้ว เราก็ให้เขาอะดึงเอ่อรายวิชาตรงนั้นมาเลยที่คุณน่ะจะต้องไปฝึก หรือคุณมองว่าเออคุณสนใจวิชานี้ที่คุณจะสอนอะไรเงี้ยค่ะ ให้เอาตัวนั้นมาแล้วมานั่งคุยกันแล้วลองแตกหน่วยเรียนบทเรียนหัวข้อ เนี่ยค่ะ ดูให้ได้เอ่อสิบแปดสัปดาห์หรือว่าสิบหกสัปดาห์สิบแปดจริงๆคือมันยี่สิบถ้าถ้าเป็นแผนการสอนนะคะโรงเรียนที่เป็นพวกมัธยมพวกเนี้ยเพราะมันจะหักไปสองครั้งก็คือกลางภาคกับปลายภาคถ้าเป็นสายอาชีวะก็คือสิบหก เพราะจะหักไปหนึ่งครั้งก็คือเหลือสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะเอาของจริงเลยอะค่ะมาแต่ถ้าเขาไม่มีเราก็จะดึงมาเลยว่าจะถามเลยว่าคุณแนวโน้มคุณจะไปด้านไหนของเราจะมีเป็นเด็กมหกใช่ไหมคะที่มาแล้วก็เด็กปวช ก็จะบอกเขาว่าถ้ามหกแล้วไปมหกไปมัธระดับมัธยมเนี่ย มันจะดีตรงที่ว่าคือคุณพูดกันภาษาเดียวกันคุณจะเข้าใจง่ายแต่ถ้ามหกไปอยู่ช่างคุณจะเจอปัญหาแต่ถ้าช่างไปเจอมหกก็จะเจอปัญหาอีกแบบนึงฉะนั้นลองเลือก field ดูว่าคุณว่าคุณพูดกับใครได้รู้เรื่องที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าอยากจะลองข้ามคุณก็ต้องแน่นจริงแล้วคุณก็ต้องคุมให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็เด็กเขาก็จะเลือกเอ่อมหกก็จะไปมหกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาจะเข้าใจบริบทของของเด็กในระดับมัธยมดีกว่า อะไรเงี้ยค่ะปวชเขาก็จะเลือกไปในสายอาชีวะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็มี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 ข้ามข้าม field เหมือนกันแต่เขาก็ทำได้เพราะทางวิชาทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันหลากหลายแล้วก็ในในระดับมัธยมเองพวกเนี้ยมันจะมีวิชาเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะค่ะให้ให้เด็กซึ่ง เอ่อ เขามีการทำหลักสูตรแกนกลางอะนะคะเคยเคยได้ไปร่วมร่วมทำกับเขาอยู่ก็ เขาเรียน Java เขาเรียนภาษา C เราก็มาดูในระดับปริญญาตรีที่เราสอนอยู่เฮ้ยเขาเรียนระดับนี้แล้วเราจะเอาอะไรสอนเด็กเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้แตะเยอะชื่อมันอาจจะเหมือนกันแต่ว่า เขาก็จะมองแค่ว่าเขียนอัลกอริทึมอย่างเงี้ย คุณจะเจียวไข่อะ หรือผัดกะเพรา คุณลองเขียนมาขั้นตอนมาว่ามีอะไรพอเขียนขั้นตอนเป็นข้อๆเสร็จแล้วก็จับอัลกอริทึมเนี่ยเข้าไปใส่พวก flowchart อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เด็กได้เรียนรู้ว่าสัญลักษณ์แต่ละตัวคืออะไรแล้วให้จับใส่เขาก็จะเรียนอยู่แค่นั้น เขาเขาก็ไม่ได้แตะมากการเขียนภาษาอะไรก็ เอ่อไม่ไม่ได้มากมายอะไร โดยที่สำนักงานหรือว่าเอ่อโรงเรียนเหล่านี้ที่ที่เป็นระดับมัธยมอะนะคะ เขาจะมีปัญหาเรื่องของครูทางด้านเทคโนโลยี เขาจะขาดมาก เพราะฉะนั้นเด็กของเราไปเนี่ยคือแทบจะไม่พออะค่ะ บางคนนี่สอนแบบเยอะมาก <laughs> เยอะจนแบบเหนื่อย <laughs> แต่เขาก็จะไม่ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรนะคะ การการไปฝึกสอน แต่บางที่ก็เขาก็ให้ค่ะ แต่บางที่ก็ไม่ได้ให้อะไร แต่เด็กก็โอเคค่ะ